เบสคำสิงห์โพสต์สตอรี่นี้ออร่าพุ่งแบบสุดๆ ล่าสุดสาวเบสรักวนีคำสิงห์ได้โพสต์คลิปวิดีโอของตัวเองลงสตอรี่ไอจีซึ่งงานนี้ต้องบอกเลยว่าถูกโฟกัสไปที่ความสดใสเบอร์ร้อยของสาวเบส ที่งานนี้กลับมาสวยออร่าแซ่บแล้วล่ะค่ะ หลังจากที่ก่อนหน้านี้เจอมรสุมดราม่าทั้งเรื่องพ่อและเรื่องหนุ่มที่มาจีบจนเกือบจะเผลอใจไปคบหาดูใจด้วยแล้วนั้น ก็ทำให้สาวเบสกลับมาแซบอีกแล้วล่ะค่ะ ซึ่งมั่นใจค่ะว่าครั้งนี้สาวเบสก็จะมีความสดใสเบอร์ร้อยและความแซ่บทวีคูณเลย โดยวันนี้สาวเบสมากับเสื้อครอปสีขาว กางเกงยีน พร้อมกับกระเป๋าสุดหรู ซึ่งเพิ่มความสวยความน่ารักให้กับสาวเบสเป็นกอง โดยต้องบอกเลยว่างานนี้เห็นสดใสแบบนี้ก็ได้ใจแฟนคลับไปเต็มๆค่ะ และมั่นใจนะคะว่าจะต้องมีหนุ่มๆมาตามจีบสาวเบสอย่างแน่นอน เพราะว่าสาวคนนี้นอกจากจะสวยออร่าแล้วยังมีความเก่ง ที่ทำเอาทุกคนต่างตกหลุมรักสาวเบสง่ายๆนั่นเองค่ะ แถมยังได้ฉายาที่ดูเป็นลูกรักของทางนักข่าวแบบสุดๆอีกด้วย ฉะนั้นคงไม่มีใครที่ปังเท่ากับสาวเบสอีกแล้ว ฉะนั้นตอนนี้ข่าวดราม่าอะไรน้องเชิดไว้เลยนะคะน้องเบสค่ะ เพราะมั่นใจว่าแฟนๆพร้อมจะ support สาวเบสเสมอนั่นเองค่ะ ว่าแต่วันนี้ไปเที่ยวหรือไปทำงานคะสาวเบส เพราะก็มีละครหลากหลายเรื่อง ถ่ายโฆษณายูทูบเบอร์มากมาย งานรุมรัวๆแบบนี้ โฟกัสเรื่องงาน ก่อนแล้วกันค่ะปีนี้ ขอขอบคุณเบสคำสิงห์
ฝากกดไลค์ กด subscribe ให้ช่อง Hone-Khao DANG เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปและสรุปเนื้อหาดีๆต่อไป หากใครมีข้อเสนอแนะ ติชมหรือแนะนำ สามารถคอมเมนต์ไว้ด้านล่างเลยนะคะ ขอบคุณค่ะ